ขนมง่ายๆไม่ใช้เตาอบมาอีกแล้วจ้า วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูสตรอว์เบอร์รีชีสพาย บลูเบอร์รีชีสพาย ก่อนลงมือทำต้องอวดก่อนเลยว่าครีมชีสที่ป้าใช้ในคลิปวันนี้เป็นครีมชีสตัวใหม่ยี่ห้อ Century House ครีมชีสตัวนี้เขาผลิตในไทยนะคะ มี สอง ขนาดให้เลือกใช้คือขนาด หนึ่งจุดสามสี่ กิโลกรัม และขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมที่ได้ทดลองใช้ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งคุณภาพและราคาคือเลิศมาก
จาก
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นลงมือทำชั้นของแครกเกอร์กันก่อนนะ นำแครกเกอร์ที่บดเรียบร้อยแล้วมา เก้าสิบ กรัม ใส่เนยจืดละลาย ยี่สิบ กรัมลงไป เนยจืดวันนี้ป้าใช้เป็นของ Home Fresh นะ กล่องสีดำๆแบบนี้ คลุกเคล้าเนยกับแครกเกอร์ให้เข้ากัน ตัวเนยจืดละลายก่อนใช้งานให้ตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งหายร้อนก่อนเอามาเทลงแครกเกอร์ด้วยเนอะ เมื่อเข้ากันแล้วก็จัดการเทใส่ถ้วย ถ้วยที่ป้าใช้ใส่ขนมวันนี้ป้าเลือกใช้เป็นถ้วยไซส์เล็กตะมุตะมิน่ารักขนาด หกสิบมิลลิลิตร นะจ๊ะ ตักแครกเกอร์ผสมเนยใส่ลงไปในถ้วยประมาณ เก้า กรัมต่อถ้วย กดแครกเกอร์ลงไปในถ้วยให้แน่น ตรงมุมถ้าไม่เรียบก็ให้ใช้ช้อนปลายแหลมๆกดลงไปโลด แครกเกอร์ที่เตรียมไว้จะสามารถใส่ถ้วยแบบนี้ได้ทั้งหมด สิบสอง ถ้วย นำไปแช่ตู้เย็นแล้วพักไว้ก่อน ถัดมามาเตรียมในส่วนของชั้นครีมชีส พระเอกของเมนูนี้แน่นอนว่าคือครีมชีสตรา Century House ถ้าใครจะทำขายแนะนำเลยนะคะว่าให้ซื้อกล่องขนาด หนึ่งจุดสามสี่ กิโลกรัม คุ้มค่าแล้วก็ประหยัดมาก กล่องขนาด หนึ่งจุดสามสี่ กิโลกรัม ถ้าซื้อตามร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยสามสิบ บาทต่อกล่อง ถ้าซื้อออนไลน์รวมค่าขนส่งแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ บาทต่อกล่อง ถ้าใครจะทำกินเองเล่นๆ เล็กๆน้อยๆที่บ้านก็สามารถซื้อกล่องขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมได้นะคะ ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกล่องละ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ราคาดีงามใช่ไหมล่ะ ครีมชีสตรา Century House เขาผลิตจากครีมที่ปั่นแยกจากนมสด หมักด้วยการเติมเชื้อหมัก ซึ่งเป็นวิธีการแบบดั้งเดิมเลยนะคะ หมักจนได้รสชาติและกลิ่นหอม ไม่เติมกรด ไม่แต่งกลิ่น แถมผ่านการฆ่าเชื้อด้วยกระบวนการ เอช ที เอส ที จึงจัดเก็บได้นานกว่าครีมชีสทั่วไปส่วนประกอบของเขาเนี่ยมีครีมสดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตวงครีมชีสตรา Century House มา สองร้อยสี่สิบ กรัม ตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นสักครู่นะคะ เพื่อให้เขานิ่มลง เติมเนยจืด สามสิบ กรัมลงไปในครีมชีส ตัวเนยจืดตั้งทิ้งไว้นอกตู้เย็นสักครู่ให้เขาคลายเย็นก่อนนะ จะได้นิ่มลง บีบี้คนๆผสมเนยกับครีมชีสให้เข้ากันขออนุญาตแจ้งไว้นิดนึงนะคะ เนื่องจากครีมชีสตัวนี้เนี่ยเป็นครีมชีสชนิดหมัก ดังนั้นบางครั้งเราอาจจะเห็นว่ามีน้ำแยกตัวออกมาจากครีมชีสบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะ สามารถตีผสมให้เข้ากันหรือแยกทิ้งก่อนใช้ได้ กลับมาที่ตัวครีมชีสที่เรากำลังทำค่ะ เมื่อครีมชีสและเนยเข้ากันดีแล้วใส่นมข้นหวานลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตอนนี้ส่วนผสมของเราจะเป็นครีมครีมเนียนๆสวยน่ากินมากเลยนะ เติมความแซ่บด้วยน้ำมะนาว สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนชา คนผสมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เทส่วนผสมของครีมชีสที่ได้ใส่ถุงบีบ บีบครีมชีสลงไปบนแครกเกอร์ หนึ่งถ้วยเนี่ยป้าจะใช้ครีมชีสอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง กรัม บีบครีมชีสออกมาให้หมดจนหยดสุดท้ายเลยนะ ของอร่อยอย่าทิ้งขว้างเสียดาย นำขนมไปแช่ตู้เย็นแล้วพักไว้ก่อนนะ ถัดมามาทำในส่วนของซอสสตรอเบอรี่กัน ใช้น้ำตาลทราย เจ็ดสิบสอง กรัม น้ำ เก้าสิบ มิลลิลิตร ตั้งไฟคนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ใส่เนื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งลงไป หนึ่งร้อย กรัม ปิดเตา แช่เนื้อสตรอเบอรี่ทิ้งไว้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วให้ตักเนื้อสตรอเบอรี่แยกออกมาเก็บไว้ก่อน จากนั้นนำน้ำมา หกสิบ มิลลิลิตร ใส่แป้งกวนไส้ลงไป สิบสอง กรัม ถ้าไม่มีแป้งกวนไส้ใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ คนจนกระทั่งแป้งกวนไส้ละลายหมด แล้วนำส่วนผสมที่ได้เทลงไปในหม้อที่มีน้ำสตรอเบอรี่อยู่ ใส่เกลือ หนึ่ง หยิบมือ ถ้าอยากให้ซอสสีสดขึ้นให้หยดสีผสมอาหารสีแดงลงไป คนให้เข้ากัน จากนั้นเปิดเตานะคะ ใช้ไฟอ่อน คนไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมใส เมื่อส่วนผสมใสแบบนี้แล้ว นำเนื้อสตรอเบอรี่ที่เราแยกเก็บไว้เมื่อสักครู่มาเทกลับลงไปในหม้อ คนเบาๆ ใช้ไฟอ่อน ต้มต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งส่วนผสมเดือดเบาๆ เมื่อเดือดเบาๆแล้ว ปิดเตา เติมน้ำมะนาวลงไป แนะนำว่าให้เติมแค่เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก่อนนะคะ คนให้เข้ากันแล้วชิมดู ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอค่อยเติมเพิ่ม สาเหตุที่ให้เติมน้ำมะนาวทีละนิดแล้วชิมดูก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าสตรอเบอรี่แต่ละล็อตน้ำมะนาวแต่ละลูกมันก็เปรี้ยวไม่เท่ากันน่ะนะคะ เมื่อได้รสชาติที่ถูกใจแล้วจัดการนำซอสที่ได้ เทใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบ พักซอสทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน อ่ะ ถ้าใครไม่ชอบสตรอเบอรี่ เดี๋ยวเรามาทำซอสบลูเบอรี่กันนะคะ ใช้น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม น้ำ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นำขึ้นตั้งไฟ คนจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ใส่บลูเบอร์รี่แช่แข็งลงไป หกสิบ กรัม ปิดเตา แช่บลูเบอร์รี่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ตักเนื้อบลูเบอร์รี่ออกมาแยกเก็บไว้ก่อน จากนั้นนำน้ำ หกสิบ มิลลิลิตร ผสมกับแป้งกวนไส้ สิบสอง กรัม คนจนกระทั่งแป้งละลายหมด เทแป้งผสมน้ำลงหม้อ ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งหยิบมือ เปิดเตาใช้ไฟอ่อน คนจนกระทั่งส่วนผสมเปลี่ยนเป็นสีใสๆ เทเนื้อบลูเบอร์รี่ที่แยกไว้กลับลงไปในหม้อ ต้มต่อด้วยไฟอ่อนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดเบาๆ เมื่อเดือดแล้วปิดเตา ใส่น้ำมะนาวลงไปครึ่งช้อนชาก่อน คนให้เข้ากันแล้วชิมดูถ้ายังเปรี้ยวไม่พอให้เติมน้ำมะนาวเพิ่มจนกระทั่งเปรี้ยวตามต้องการ เทซอสที่ได้ใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งาน ตัวซอสบลูเบอร์รี่ป้าไม่ได้หยดสีผสมอาหารเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าสีของเขาเนี่ยค่อนข้างเข้มอยู่แล้ว ตักซอสที่เย็นสนิทแล้วราดลงไปด้านบนของชั้นครีมชีส อันนี้เป็นซอสสตรอเบอรี่นะคะ สีสวยแล้วก็น่ากินมาก ตกแต่งเพิ่มเติมตามชอบ อย่างอันนี้เป็นใบพาสเล่ หรือว่าถ้าใครมีดอกไม้กินได้ก็สามารถนำมาตกแต่งได้เช่นเดียวกัน ใครที่เลือกทำเป็นซอสบลูเบอรี่ก็นำมาราดและตกแต่งเช่นเดียวกันกับซอสสตรอเบอรี่เลยนะจ๊ะ ระหว่างสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ชอบอะไรมากกว่ากันช่วยคอมเมนต์บอกป้าหน่อยนะ ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบชั้นแครกเกอร์จะอยู่ที่ สิบแปดบาทสี่สิบสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบชั้นครีมชีสจะอยู่ที่ เก้าสิบบาทเก้าสิบห้าสตางค์ อันนี้คิดจากครีมชีสขนาดกล่อง หนึ่งจุดสามสี่ กิโลกรัม แบบสั่งผ่านช่องทางออนไลน์มีค่าขนส่งนะคะ ต้นทุนวัตถุดิบซอสสตรอเบอรี่จะอยู่ที่ สิบหกบาทยี่สิบหก สตางค์ ถ้าใครเลือกทำซอสบลูเบอรี่ต้นทุนวัตถุดิบจะอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ถ้าใครทำเป็นสตรอเบอรี่ชีสพายต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ สิบสี่บาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ ถ้าใครเลือกทำเป็นบลูเบอรี่ชีสพายต้นทุนวัตถุดิบต่อถ้วยจะอยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบแปด สตางค์จ้า ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะค่าของตกแต่งนะจ๊ะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า